สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้ารับปีใหม่เมื่อสูญเสียอดีตนักร้องชื่อดังยุคปลายทศวรรษที่ 80 อย่างอังศณา ช้างเศวต หรืออังศณาศรีพัฒนางกุระ ผู้เป็นเจ้าของเพลงประกอบละครชื่อดังอย่างคู่กรรม พร้อมกับมีผลงานเพลงกับค่ายคีตาเรคคอร์ด ได้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา หลังจากที่ทางด้าน Facebook รายหนึ่งได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าอังศณา ช้างเศวต อดีตนักร้องดังยุคปลายทศวรรษที่ 80 ได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 โดยโพสต์ข้อความระบุว่าทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคนต่อไป สำหรับอังศณา ช้างเศวต เธอเป็นพยาบาลมาก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นนักร้อง หลังจากการประกวดคอนเสิร์ตคอนเทสต์ที่จัดโดย JSL โดยแข่งขันกันเหลือเพียง 3 คนสุดท้าย อังศณา ช้างเศวต แอนนาโรจน์รุ่งฤกษ์ พิษณุนาคสาร แต่แอนนาเป็นผู้ชนะที่ 1 ไป หลังจากนั้นอังศณา ช้างเศวตได้ออกผลงานกับค่ายคีตาเรคคอร์ดชุดแรกคือหนึ่งในหลาย ซึ่งในอัลบั้มนั้นมีเพลงดังอย่างเพลงคู่กรรมที่แต่งโดยจำรัสเสวตพร ส่วนผู้ทำดนตรีคือวงบัตเตอร์ไฟและเป็นเพลงที่แจ้งเกิดให้เธอมาจนถึงปัจจุบันนี้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ